ทำไมมึงถึงไม่ควรเอาบีบีกันไปแปลงเป็นปืนจริง เลิกปัญญาอ่อนกันสักที มึงฟังให้ดี การเอาบีบีกันไปแปลงเป็นปืนจริงอะมันไม่ใช่ความ cool มันไม่เท่ แต่มันคือความโง่ ระดับที่ไม่มีชั้นเชิง บีบีกันน่ะ มันถูกสร้างมาให้รับแรงลม แรงแก๊ส มันไม่ได้เกิดมาเพื่อรับแรงดินปืน ที่มันแรงกว่าเป็นสิบเป็นร้อยเท่า body มันแตกง่ายกว่าใจแฟนมึงตอนเจอคนรวยอีก ยิงปุ๊บ โครงแหก ลูกกระเด็น หรือลำกล้องดีดแหกเข้าหน้ามึงตรงๆ แล้วอย่าหาซ่าทำแบบเออ กูเชื่อมเหล็กเป็นนะ มึงจะเชื่อม มึงจะกลึง หรือจะ CNC เก่งแค่ไหนถ้ารากฐานมันออกแบบมาเพื่อยิงลูกพลาสติก มึงก็แค่กำลังประกอบระเบิดประดิษฐ์โง่ๆอยู่ดี ยังไม่พอ กฎหมายแม่งหนักกว่ากระสุนอีก ตำรวจเขาไม่ได้มองว่ามึงเป็นนักทดลองทางวิทยาศาสตร์ เขามองมึงเป็นไอ้ควายที่กำลังทำปืนเถื่อน โดนจับทีเดียว ชีวิตมึงก็ไม่เหลือส้นตีนอะไรทั้งนั้น งานไม่มี อนาคตหาย แถมต้องมานั่งอธิบายญาติว่าทำไมมึงโง่ขนาดนี้ สุดท้ายมึงจะได้อะไรรู้ไหม ไม่ใช่ปืน ไม่ใช่ความเท่ แต่มึงจะได้ชื่อเสียงว่าเป็นไอ้เวรที่ทำของเล่นให้ระเบิดใส่ตัวเอง แค่นี้แหละ ถ้าจะเล่นของจริง ก็โตให้จริงก่อน อย่าเอาชีวิตไปแลกกับความโง่ราคาถูก แล้วก็ blank gun มันไม่ใช่บีบีกัน นักข่าวมึงอย่าเหมารวม กูขอร้อง